เอาละฮะมาถึงคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีตุลครับเรื่องแรกก็คือเรื่องงานครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าเทสาราตีเทสาราตีเนี่ยมันหมายถึงว่าการเจรจาการพูดคุยการติดต่อสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าการขายงานเซลล์ต่างๆถ้าเป็นงานประจำงานเซลล์ในเดือนนี้ค่อนข้างดีครับจะมีความสุขความสมบูรณ์ทำอะไรก็ดูดีสุขสมหวังนะครับลูกค้าเข้าส่วนธุรกิจส่วนตัวเนี่ยค้าขายค่อนข้างดีครับสรุปอย่างนี้เลยแล้วกันครับว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ครับการงานของชาวลัคนาราศีตุลดีขึ้นครับเรื่องการเงินได้คำว่าดิถีครับปัญหามาแน่ต้องวางแผนต้องระมัดระวังต้องรัดกุมรอบคอบนะครับดังนั้นเลยชาวลัคนาราศีตุลเรื่องของการเงินอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาติดติดขัดขัดครับเรื่องความรักต้องใส่ใจกันนิดนึงครับคนโสดยังโสดต่อไปครับคนมีคู่ความรักช่วงนี้อาจจะต้องเติมเต็มกันนิดนึงครับพาไปเที่ยวเดินทางไกลไปต่างจังหวัดนะเรื่องความรักไม่ค่อยหวานชื่นรื่นรมครับเรื่องของสุขภาพครับแข็งแรงอาจจะมีเรื่องของไมเกรนปวดหัวเข้ามาบ้างนะครับ สุขภาพต้องดูแลนะจ๊ะเรื่องของโชคลาภไม่เด่นชัดครับโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ต้องเบรกต้องเบานะครับเลขนำโชคคือเลข 3579 3579 นะฮะนี่คือเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีตุลนะครับและนี่คือคำพยากรณ์ของคนที่เกิดชาวลัคนาราศีตุลครับ เดินทางกันมาถึงชาวลัคนาราศีพิจิกครับเริ่มต้นครับใบแรกครับคือเรื่องงานครับได้เนคขมะการงานไปได้เรื่อยๆครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคและปัญหาในช่วงที่ผ่านมานั้นจะได้รับการคลี่คลายครับงานจะรู้สึกเบาขึ้น มีความสุขมากขึ้น สามารถใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกเนี่ยในดวงขวบเดือนนี้นะครับจะดีขึ้นครับธุรกิจอาจจะไม่ได้หวือหวามากนักแต่ก็มีความสุขดีในเรื่องของการทำงานครับเรื่องของการเงินครับเป็นดวงของการซื้อรถใหม่นะครับจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการซื้อรถหรือว่าเดินทางไกลครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกครับก็เป็นดวงที่มีเกณฑ์ออกรถใหม่อาจจะเป็นมือสองหรือป้ายแดงนั้นก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของท่านครับเรื่องของความรักครับแข็งแรงขึ้นมีความสุขขึ้นคำว่าแข็งแรงเนี่ยก็คือความรักก็จะหวานแหววชื่นมื่นมากขึ้นปัญหาที่ประสบพบเจออยู่ก็จะเบาตัวลงส่วนคนโสดนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีคู่เข้ามาครับเรื่องสุขภาพครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะฮะในเรื่องของความเครียดกล้ามเนื้อนะครับไมเกรนสุขภาพไม่ค่อยดีครับเรื่องของโชคลาภจะมาจากเลขทะเบียนรถใครที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ครับลองเสี่ยงโชคตามเลขทะเบียนดูนะครับก็เป็นดวงที่มีโอกาสที่จะมีโชคนะครับหมายเลขนำโชคก็คือหมายเลข5หมายเลข8หมายเลข7หมายเลข9ครับ5879สิ่งที่จะเสริมดวงให้กับชาวพิจิกนั้นนั่นก็คือการทำบุญด้วยการปล่อยปลา10ตัวและทำบุญโรงพยาบาลก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกดวงดีขึ้นครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะปรากฏในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเท่านั้นเองครับและนี่คือคำพยากรณ์ของอาจารย์โจครับกับลัคนาราศีพิจิกนั่นเองครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูครับเรื่องงานครับจะประสบผลแห่งความสำเร็จครับสิ่งที่คิดที่หวังจะสำเร็จแล้วนะฮะขอให้มุ่งมั่นต่อนะครับหรือใครก็ตามที่กำลังมีปัญหาปัญหาจะคลายตัวงานประจำอยู่ในทางที่ดีการเงิน น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับงานดีแบบนี้นะครับเขาบอกว่าให้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยทำบุญและอุทิศผลบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเทพเจ้าประจำตัวก็จะเป็นอานิสงส์ที่ดีครับงานดีการเรียนดีธุรกิจส่วนตัวดีการลงทุนดีการเงินก็กำลังจะดีขึ้นเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างครับมีเกณฑ์ที่จะตกลงปรงใจแต่งงานกันใครที่คบกันมานานมีข่าวดีครับคนโสดก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตคนมีคู่มีโอกาสซื้อบ้านร่วมกันนะครับเรื่องของสุขภาพครับแข็งแรงสมบูรณ์ไม่น่ากังวลอย่างที่คิดครับเรื่องของโชคลาภครับมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์ได้โชคเหมือนกันนะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับเลขนำโชคคือเลข1 5 9 8 7ครับ15987ดวงของธนูในเดือนพฤษภาคมนี้โดยรวมถือว่าดีมีความสุขมากขึ้นปัญหาและอุปสรรคก็จะคลายตัวลงไปครับเป็นดวงที่จะประสบผลแห่งความสำเร็จดังนั้นเลยครับอาจารย์โจขอให้ชาวลัคนาราศีธนูมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ขออวยพรอวยชัยให้ท่านประสบผลแห่งความสำเร็จนะครับและนี่คือคำพยากรณ์ดีๆจากอาจารย์โจนะครับ